เอาบ้านพ่อเสบ้านพ่อเสมาส่งตัวแทนมาแล้ว อ้าวโยกไป อ่าเจี๊ยบเจี๊ยบมาตัวแทนบ้านเจี๊ยบมา
ของจริงเหรอ
นี่ขอเพลงได้ด้วยเนาะ
ไม่เอา อ๋ออันเก่า
อ่าทั้งทีมครับทั้งทีมตอนนี้ทั้งทีมมา
เราย้ายไปตรงนู้นไหม อันนี้มันเนินอ่ะยืนยาก
เออมันยืนยากเหรอ
ไปฝั่งนู้นไหม ย้ายไปตรงนู้นกันไหม เนี่ย ลานตรงเนี้ย อันนี้อันนี้มันเนินอ่ะ
มันจะขวางเขาเปล่าร้านเขาจะได้ไหมอ่ะเขาจะยอมไหม
เอา เอาอยากอยากอยากจะดูรางวัลงวดนี้จะออกอะไรคุณนิดมาเชิญหน่อยแล้วคนออกรางวัลมาโชว์ก่อนโชว์โชว์โชว์มา
อ้าวไม่ใช่แอร์โฮสเตสเหรอ
เยี่ยมมากงวดนี้ออกไปแล้วผ่านไปเรียบร้อยในการออกรางวัลงวดนี้นะครับ เอาต่อไปบ้านแจ็คมามาโชว์หน่อยบ้านแจ็คมีอะไรมาโชว์บ้านแจ็คมา อ้าวอันนี้ ขายลอตเตอรี่แน่ๆครับโอเค ถ้าทางจะตาบอดด้วยนะครับคนนี้ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของการขายลอตเตอรี่นะครับต้องได้รับรางวัลได้อะไรมาเนี่ย จะได้สิทธิพิเศษมาเนี่ย เออแผลมันชนกันแผลมันชนกัน อ้าวต่อไปบ้านหนุ่ยมาตัวแทนบ้านหนุ่ยมาอาชีพอะไรมา
ไปแล้ว
เอาไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้เขาแสดงอาชีพอาชีพตอนที่เต้นเต้นเต้นก็เต้นตอนนี้กี้แสดงอาชีพ อันนี้เขามาแล้วเป็นการออกรางวัลอันนี้เขาขายลอตเตอรี่นะครับตอนนี้บ้านหนุ่ยสักคนหนึ่งครับเชิญครับ มากันทั้งวัดพี่น้อง ไม่ว่าเป็นเจ้าอารวาสแม่ชีเด็กวัดมากันทั้งหมดมากันทั้งวัดตอนนี้ไม่มีใครอยู่วัดเลยนะครับขออีกรอบหนึ่งกลับมาที่เดิม เออกลับมาที่เดิมขออีกรอบหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าอาวาส เด็กวัด แม่ชีตามกันมาทั้งวัดตอนนี้ไม่มีใครอยู่มาร่วมงานเป็นเด็กทั้งหมด
ให้เดินทีละบ้านเดินทีละบ้าน
โอเคต่อไปบ้านบ้านพ่อเอกมาอาชีพอะไรมาแล้วเข้าบ้านพ่อเอกมาแล้ว
บ้านลุงเอกไม่ได้เตรียมเอาบ้านแม่เจี๊ยบ
เอาต่อไปบ้านป้าเจี๊ยบป้าเจี๊ยบอยู่ไหนมา เออแล้วทั้งบ้านดิเอออาชีพอะไรบ้างมา อ่าทั้งบ้านทั้งบ้านโชว์เพราะบ้านหนึ่งอาจจะมีหลายอาชีพทั้งบ้าน เดินเดินโชว์ตัวเดิน อาบ้านตะเสมาสามคน เอาแกงด้วย อ๋อ
แก้วนี้เหมือนมาก เดี๋ยวถ้าเป็นกรรมการให้เต็มเลยนะ
เอามาทั้งครอบครัวในบ้านโจนะเมื่อกี้เนี่ยนิดมาคนเดียวไม่ได้ต้องมาทั้งครอบครัวบ้านโจมาโจมาโจมา